ครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุทุกคนเด้อ
สวัสดีค่ะ
มือนี่มีอีกแล้ว มือนี่ ลวกว่าสุกเลยครับนี่ ยังเอิ้นยังก่อนนี่
อากีบ
30 กีบ
ผ้าขี้ริ้วค่ะ
พระขี้ริ้วเขาเอิ้น นี่บักนาว มึงกันนะ โอ้ยเอาบักนาวสิแก้วหน่อยเอาหุ้งสุกครับซื้อมาแตะผ้าสร้างมาดินี่ มึงกันนะโอ้มีนคือเขาเด้อโอ้
โอ้ยมีดมาคมแดง
มีดคมกริบ
แนะ แนะนำพี่น้องได้พอผู้ใดเป็นไผแน่มื้อนี้ก็มีหลายคนนะ
โอ้ยกันว่าจะ
กับหมูเก่า
เก่าครับ
แม่ลำไพ่
หมูนำมากิน
อันนี้แม่ลำไพ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่หลานครับลูกแม่ป้า
มีร้านสาวแม่
สวัสดีค่ะ
ลูกแม่ป้าแดงเอามากินเป็นหมู่กัน
สอน
ได้เวลานะครับ
หมูนำมากิน
เบิ่งกันนะมึงซี่มึงเกี่ยวกัน
มากินน้ำกันด้วยจ้า
เสียนผู้ใดแน่นอนหรอกมัน พี่น้องทางไปเบืองเด้อพี่น้องทางราศีสไลด์พี่น้องทางอุทุมพรพี่น้อง โอ้สมองสมบอลหลับมาเด้อ
อยากกินน้ำ
จุค่ะจุจุ
อยากกินน้ำ
ปล่อยตัว
จุ
นี่
เอาลูก
30
มันยัง
อยากกินน้
กีบ
เอามันมีสองขวดดิล่ะ
แต่กันนะพี่ปอกเห็ดอร่อยปะ ซิมกันนะ ดู
มันนี่เมนู30 กีบกับผัดขี้ผมก็เกิน
แม่พักแก้มใส่
เอาผักมาสู้นะ มาปังหยัง
ำไม่ว่าง
ว้าว
โอ้มือนี่คมก็มือนั่น
บัวบ่ ประกาศเฮียนมึงแซ่บพอสอน แซ่บพัน
ใจชูรสบ่นี่
นี่สุดไปเนี่ยเอามาส่งลงไทยเนี่ยเกี่ยวไหม
คือบ่นัว
เอาไปฮะ
เอาผงนัวมาใส่นะให้มันนัวกว่านี้จักหน่อย
มันได้แล้วนะ
ผงนัวมา
ปลาไงบ้าง
ไปรถ
เออ
ปลายัง แต่ละโดด
อือหือ
มาถึงเลย
ฮะ
ปลามาถึง
แม่นอยู่
บ่แม่น
ชูรสน่ะ
เฮ้ยมาถึงมาถึงอีกเอออีก
เอาอีกบ่น่ะ
พอแล้ว
ได้หลายรถแล้วมันแซ่บไหม เออเอาฮะนี่มึงกันนะหาผักกันมีผักกระเดาด้วยครับ เป็นเบาหวานความดันแต่ว่าตัวมักนี่หรอวะ อ่อนๆต้นหอม
สิกินเว้ย
ที่กินนี่กันนะ
แซ่บแล้วบัดนี้
เป็นตอนกัดเอากันละ
อร่อยเวอร์
กินผักเป็นตาแซ่บผัก
โอ้ เป็นแนวดีๆต้องแป้งตอนนี้ มาด้วยพี่น้องสมองสมบอลกีฬาอยู่ประเทศ อย่างน้อยเนี่ยลูกสาวแบง
นั่งดิ
ดูไบ พี่น้องอยู่นอร์เวย์อยู่สหรัฐเวียดนามมาสมองสมบอลเด้อ
ไปกินริวค่ะมาเด้อ
พี่น้องอยู่ร่วมเป็นสันมัน
ยัง
ไปเที่ยวร่วมเป็นสันครับ ที่เสียเย็นกับใส่บุญกัน
กระเดา
บ่ายแล้วว่า มันลงรวดมานอนพนักงานครับ ผมติดตามเรื่อง
อืม
ไปเบิ่งเรื่องมันนี่ก็จะไปกิน น้ำไปกินริ้วว่า โอ้ย ไปนอนข้างกันตะลมมาด้วยนะโยกเอ้ย กูหัวหอมเลยเนี่ย
อืม
พวกครับเนี่ยมันเสียบเลยก็ได้
เดี๋ยวน้ำพนอนได้แม่เดี๋ยวกิน ผัก
เอาอยู่ได้ปะ
เราอยากนั่ง
อืมดูนะ
แล้วเบิ่งนี่
ไปเบิ่งยากันไป
เอานี่
นี่
ว้าว
ประกาศยังเนี่ย
ประกันฮีน
โอ้
จะรหัสปะ
ไม่เสียบตัว
ไป ให้ดังมือดูจัดในบอ
บุ้มบุ้ม
จ้า เบิ่งอยู่ลูก
หอย
บ๊ายบาย
ไปถึง
หลานหน่อยก็มานำสองตัว
หลานสาวกับหลานชาย
ตัวแม่ตัวผู้
<laughs>
มันตัวผู้
กินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ตัวแม่
ลองมันมาอร่อย
ผักขี้ริ้วค่ะ
ครับวันนี้เพิ่งหยุด วันรัฐธรรมนูญครับวันนี้
ลองสั่งมาเด้อ
ตั้งแต่วันไปโรงเรียน
เสียลงเลย
อืม
ไปเลยเสียหน้าไป
แม่งแบบ
เสียลง
นี่เจ้านายมันโซ่คำนี่กินของบีใส่บีมานี่เอาบีมากันนะ
ฮะ
บีมาใส่นิดหน่อยพอใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่บีดีมันใครเลยครับง้อมันก็มีบีเดี๋ยวมันหายบ่คู่กัน
อืม
เออได้ตัวซอย
อืม
ไอ้ที่บนบีเนี่ยปลา
อืม
ก็จะเริ่มเด้อนัวตัวจริงลูกหลานยังอยู่บนย่าน20แสนกันละ พี่น้องอะไรที่แห่งก็สร้างมากแต่ว่าสมบริเหตุเด้อ โคตรเสียบอ่ะเยี่ยมมือบัว
ล้างมือดีกว่า
ประกาศนี้นะครับเด้อ
มันเหนียว
เวลาเหลือหน้าเด้อล่ะเด้อไป กินเมียงครับกินเมียงงัวครับ
ล้างมือดีกว่า
แต่เมื่อที่กลัวกันหอมหัวแดงใส่ กันนะ กันเด้อครับเอ้ยมันนี่กินอย่างกันเด้อมันนี่ก้อยยังไง ว่าได้ก้อยดอกกินหลวงว่าไปกินก้อยปลาบ้านยาวครับ
หนึ่ง ล้างมือแล้ว
ได้ บาด
ขม
บาดยังเขาซาผมนำ
ขมแป๊ด ตายเลยเหมือนน่ะ
เขาซาแล้ว นี่ไม่ต้องกินเด้อ
อันนี้เป็นของหวาน
กินเขาแล้วต้องกิน
จริง
นี่ตัวนี้ นี่ครับ
ๆนี่เต่า กัดกันได้
อันนี้เริ่ม เบาหวานความดันก็ได้
มาจ๋า
อืม
หวานเป็นร่มผมมันยาเริ่มแล้วครับพักกระเดาก็เริ่มกินไม่ได้กินแล้วล่ะ
นี่ผักได้ดิ
ข้าวกวนมัน
มากเดี๋ยวบ่
ตั้งนา
มีแต่ผักค่ะมีผักหลาย
ตั้งตาด้วย
คือหน่อย
แม่สบู่ด้วย
เขือ
อย่างนี้ซะ
มันก็เรากินเรา เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บนี่
<coughs> บ่เขาใจดอกบ่มันบ่เขาใจจำ อังเร็วแม่ง
เป็นสาลายดีกว่า
เนี่ยทำ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเอาถ้วยแก้วกันนี่นะกินความเรื่องโอ้ว่านะ อืม อืม
อืม เออเปิดเสียง
โอ้
เดี๋ยวค่อย
อย่าบอกไปด้วยพี่น้องเลย
เขือ
อืม
บักเขือ อาปลูกหวานหวาน มอเตอร์เซ
สาลาย
โอ้
ชั่วโมง
คำนี่มั้ย
นวดลึกๆว่ะ
อืม บ้าน เนี่ยกินเขาบ้านงาครับตาป่าน้องเคยน้องไผ่ ร้านเคยก็มี นี่ครับผมก็ปล่อยเดี๋ยวว่าบูใหญ่สองตัวปล่อยในบ้านเนี่ย บัวลงบัวแล้ว สาเนี่ยมันต้องสาครับมันกันนะ
อืม
ต้อง โอ้ โอ้เปิดประเดี๋ยวนี้มันล่ม เอาไง
มื้อใดก็มาทอแต่ลมนะเฮาก็ได้
อยู่หน้าบรรยากาศเนี่ยครับ
ว่านก็ไปทอลม
บ้านปล่อยปลา
บรรยากาศดีค่ะ
มันก็ทำมันนี่โอ้ สุกได้ไหมน้องมันสุกได้ลวกเลยนี่ ว่าจะย่างแล้วมันล่มได้มาย่างมันนี่ ลูกลวกมากสุกๆ
ทำให้
อืม
ที่ไหน
มีเสียงนะสาลาย
ยังลูก โอ้อร่อยไหมอืม
อืมอืม
โอ้ผักกระเดากับหวาน
สาลาย
ต้นใดวะคือหวานดีแท้
บอกหลังได้ไหมน้อง เงียบๆเลย บ้านปล่อยปลาครับ วันนี้ ดอกจังไหม โอ้
ไปข้างหน้าเร็ว
มาขัดแน่ มาเดินนมแม่งกันจะมาเออน้ำหมอเอ้ย บ้านคนบายอยู่โอ้ยมันเบื่อกู
เออว่านแล้วถามเขาก่อนหมู่เลย
โอ้ยห้องกับบอกเกิดบอกเลยว่า วันนี้มาเด้อหมอ เดี๋ยวมีบ่ล่ะ
เด้อพนมไม่ล่าเอ้ย กินลวก30 กีบทง
หน้า ตาปลายเดือนหรอก แจวัด ออกหลังที่นี่มัน
แบบโควิด อืม
ร่มครับ บัดร่มบัดบ่อแล้วมันก็จะแดนเบาอยู่มัน ก็สนามบินมันก็เลยเรียกอะไร ไปรบกวนคอมพิวเตอร์มัน แล้วมือนึงกับพระทายคลิปไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง รักษา ประเพณีวัฒนธรรมเก่า โอ้ คันมันอาหารดีครับคำเดียวก็เสียบก็กินคำนั้นก็อิ่มเนี่ยมันก็หนาวอีกนะ เดี๋ยวเบาเรื่องน้อยจะปาดหมูหวานจูกิน แต่ว่า
กินคำใดก็แซ่บคำนั้นดิ
สวยมากเลยมึง รุ่นมาม่าน้ำดอกดำอิ่ม
แซ่บ ภูเขาเติม
ขันที่ว่า เขาจะปลาสวงมากกว่าหรือไหม มา แซ่บหลาย
มาก่อนเลย
มาถ่ายอยู่หน้าพี่
นะเมื่อนั้นมันก็หลังอ่ะแซ่บเนาะ เดี๋ยวครับกัน เราไปโดนมันจะเกิดเขียวๆตัวไปเกิดอะไร จะปลูกมันปลูกวะเมื่อเขาอยากแกมาขาย ก็กินในอยากอยู่
10
เพราะเขาขายไปไหนดิล่มผักอยู่หน้า หมองเก้านะครับ หัวคาหัวจะไข่เต็มอยู่ไม่ไปกินดอกหลาย
9
มันยังแน่หรอปะ ของเก้าหนึ่งตัว
2
โอ้มันยัง ไปเด้อไปลอง โอ้โหห้องอันนี้ ปวดรวด อึ้ง
เรื่องหอกฝนที่ตก
ลิ้นไปด้วย
อะไรสิ
อึ้งห่วง
ลูกหลอก
ได้ยินบ่นี่จ้าหน่อย ได้ยินอึ้งห่วงบ่
แต่บ้า
แซ่บกินได้แซ่บบ่เนาะ
แซ่บครับ
โอ้
ก้อยก็แซ่บเลยครับ กินเบิร์ดแล้วแหละจงมาแต่ลูกผมแน่น่ะ น้อยในบ้านถ่ายอยู่บางนึง ก้อยมันสู้กินอยู่เขาต้องเลยก้อยเมียบ้าน ยิ้มก็บอกได้สิลาบแม่ลูกน้ำ บอกฮงเป็นที่ฝันละหันนี่ฝันรู้กินรู้
เอามานี่ใช้มีดอยู่ไส
ฝันเนี่ย
ว้าว whatever.
เอาเตามีดมา
เอามาฮงกิน
ดู
ของหวาน
อันนี้กินของหวานได้บ่
กินของหวานกิน
โอ้มีดก็คมดี
นั่นแล้วเงิน30
ของหวาน
บาทไปเลยว่าฝันเด้อ
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
แค่พี่น้องอย่างละไพ่
จะเริ่มอ่ะ
เออ
เราไม่อยากนั่งจัดตรงไพ่
แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้โห เนี่ย
อยากนั่งจัดตรงไพ่
กินข้าวแซ่บ
ตอนนี้กับตอนนั้นเนาะ
อยากกินหนูอะไรกิน
อยากกินหยัง
หืม
ไปใส่ไปกินไป
อยาก
อยากยัง
อยากกินหยังกับลำไผ่
เดี๋ยวจะไปห้องอยู่วะ
มาขนมนี่หลายเลย
กินวะ
คืองามเถอะ
ทำห้องอยู่
แม่
มีหลายอย่างป่ะ
สุไป
แล้ว
บ่จำเจียวน้ำเผ็ด ร้านเราเห็นปูกินกระอยากกินน้ำแหนมันนะเดี๋ยวขอกินเอาร้านข่อยกันเลย โอ้ เดี๋ยวตาเลยมันแม่ด้วย ครับอ่ะ
ใช่
อร่อยไหม
เดี๋ยวปูซอยให้ เอาตอนไหนดูนะ ตอนไหนหน่อยปูซอยให้
โอ้มีดก็คมดี
ต้องมีสองคนไม่ได้จ้ะโอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
กินไปได้ก็แซ่บนะ
ยังบอกไปเด้อบ้านมึงรู้หน่อยมาอีกเด้อแบบนี้ละ โอ้ย มีบ่ได้สีน้ำมันตอนบ่ มึงกันนะ
นี่เลย
โอ้ยเรื่องมึง โอ้ย
เสียว่ะ
แม่น
พี่น้องบ่ที่อิ่มไหม
เสียห้องให้
โอ้ ตอนบ่มาน้ำนะโอ้ย
เสียร้องไห้ว่ะ เสียเบี้ยคือไห้ตัง
ตอนบ่มาน้ำใส่คำหรอกมั้ง
ใส่
นี่เสียมันร้องไห้
ปาดหงก่อนปาดก่อน
ใส่
เสียมัน
ปาดเครื่องปาดเป็นปาดเป็นจานไว้
ตรงไหนว่าเห็น
เสียร้องไห้ลูก
ใส่
นี่ห้อง
โอ้ในบ่มีตัวนี้บ่ฮู้บ่มี
ใส่
นี่เสียครับ
ไอ้ตังไปเห็นเสีย
ซีนไหมล่ะซีนเขาจะเอาเอิญเสียห้องไห้หมดละ
เสียร้องไห้
ใช่ไหม
เนื้อ
ตัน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 เอาได้เต็กันนะ แดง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 เอ้ยเราลุงยำบ่ขาดที่ลายยำบ่ขาดก็อะไรมันหลานนะลองท่านเราจะเป็นเพียง
ลอยไป
เอาฝันมันละ เอาหน่อยมันยัง พี่ว่าครับมาหลานเนาะ หลานกี่วะ เป็นเสียไหมเอาสิแม่หลานแล้วเดี๋ยวจ้า ไม่เอาจริงยังหยำง่าย
น่ากินปะ
ไปเสียนี่
โอ้ยามีด โอ้สาวจะค้ำกัน
เออ
มีดกันโอ้เสียได้ไปน้องเอ้ย
นี่ก็คมดีก็เลยโดน
ไม่ลุกกันหน่อยนะ นั่งบ่
ก้อนหมด
น้อง นั่งบ่
ไม่เสียงเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวได้มันกินดูแรงเลย
โอ้ยยันแมนวีกินจ้ากินจ้ามาจะดอก แต่บ่อิ่ม
ต้องกินต้องบีบไว้เด้อ
เจ้าจึงหัวขวน
ว่าเลยเรากินไหม เออ
มันสิว่าโอ้ย
อืม
เนาะ
ผู้ใด
ว่าไงดูบัตรบ่มา
หืม
มันบ่
มันยังไม่อยู่
เอามีดออกตัดก่อนน่ะ
นี่ ลองครับมั้ง
บ่แล้วง่ายดอก เอามีดบ่คม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน เริ่มข้าวเลยจะค้ำกัน เพราะว่าใส่สารที่กี่หลายแล้ว เอา
ลาเจน
มากันนะเอาให้มันหน่อยน้องเอาลงเอาตัวน้อยบางนี่ล่ะ
จุเสียแต่บัด
นี่เอาวะ จะค้ำวะนี่นะ ลองมัน
จุเสียร้องไห้
จะค้ำหมดครับ มันนั่นใส่อันนี้ล่ะ
หูก็หวานดีดีล่ะแต่ว่ามันได้ ปอกยาก
เนี่ย
อื
จะกินบ่
ม
อะไรจะกินบ่
อ๋อได้ครับ
เอาไงลูก เอามากอบ่
ไม่เอาหน่อย
เอาค่ะ
พี่ว่า
เอามากอหรือว่าอะไร
กอมันปอกยาก
อันก็บอกให้น้องชาย
แล้วบัวให้ ไม่รู้ไหม
ไม่กินบ่ เอาอะไรบ่
ปกี้นั่น เ
ของหวานลงหมด
กิน
เป็นหยังลูก
ครับเนาะ
ไม่อยากกิน
จะทำกันครับว่ามันใส่สายจีบแล้ว
อยู่ความกินอะไรอย่าง
ยังอ่ะ
อ๋อ
อะไรมันคือยังอ่ะ
มันก็ได้
เอาหงจุกกินบ่
ไม่เดี๋ยว
กิน
เห็นไหม
โอ้ เบิ่งกันนะ อยากทำกันนะครับเพราะว่าใส่ สายจีบแล้วมาแล้ว กินของหวานได้ป่ะเอาเอาเลยยกไปเลย
ลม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 
เราก็จะกินข้าว
ข้ากินบ่
ปล่อยป่ะปล่อย
ตัด
เออ
กินสันเนี่ย
สันครับสันหมา
อย่ามือไอ้ตัง
อย่าเล่นลูกสกปรก กินดีๆ
นี่เนื้อเสียค่ะเนื้อเสีย
ว้า
อย่ามือไอ้ตังอยู่ในนี
อันนี้นะครับเด้อ
้
ว่ามันเนื้องัวดิเนื้อเสีย
หน่วยละ30 บาทมาดิเหมือนกัน รอเด้อตบดากโอ้ยมันตบตูด
แต่ว่าหนึ่งปอกยาก คมโพด
หวานหวาน
บริเซบานเลย
บอกหนักอ่ะ
ผู้ใดห่วง
นี่ตุวางมันยึดวัดบุงัว เขาก็จะมาเลี้ยงงัว
นี่ช่วย
มึงไปกินนั่นคุ้งห่วงคู่รถ เฮ้ยคู่แหม่มบุ ตั้งแต่ ผมกดแจเวลาไปอิ่มไปเลย ฝากพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็บุญยาวฝากให้พี่น้องอยู่ได้ เดี๋ยว
มื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ถ้ากันมากินข้าวทง
ได้ตัวดีก็บอกกันนะครับ
30 กีบ บวก30 กีบแล้วก็
วันที่ 16
จุเสียค่ะ
ครับถ้าพี่น้องจะไว้พรเด้อ วันที่16ที่ห้อเนี่ยมันจะเกิดผมครับ ก็จะซื้อเค้กก็ก้อนหน่อยหน่อยต่อผมมือแล้วมาเป่าเหรียญแล้ว
แต่ก่อนหน่อยค่ะ
16 ธันวาคมวันเกิดผมครับ ถ้าพี่น้องจะไว้พรมา
What?
What อะไรล่ะ
วัดมันมือ
ขอบคุณพี่น้อง
What ร้านก็เป็นฝรั่ง
ทุกบอลทุกบอล
ไปล้างมือออก
ล้างมือก่อนอันนับตังค์
ไปเด้อ
เอาไปสนิทกันเนาะฝากพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ตามกดไลค์กดแชร์เด้อสวัสดีคร
ตังเหนียว
สวัสดีจ้า
ับ
เหนียวมือตุยๆเลย มันคมเลย